ไม่ตัดเนื้อหรอก
โอเคโอเคอะ
เอเตตอน
ตัดเล็บนะตัดเล็บนะ
ตัดแล้วนะ เดินเดินเดินนะ
กรอบ
ปุ๊บ
กรอบ
ยังไม่เก็บ
ยังไม่เสร็จเหรอ
หนอนยังไม่ออก
อ่าตัด
หนอนไม่ออกนะ
อืม
หนอนไม่ออก หนอนไม่ออกเหมือนกัน
กรอบ ออกยังอะ เฮ้ยไม่ได้ เจ็บมันบาดมือมันบาดลูก
เราไม่เลือดไหลหรอก
ถึงขั้นเดาเลือดไหลเลยเหรอลูก โอ้ย
เจ็บแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะขอบคุณค่ะ พับสิพับเข้าไปสิ พับมันเข้าไป ไม่ใช่
อะไรหรอ อะไรหรอ
ไม่ใช่เก้าอี้ <laughs>